สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุขคนนะครับผม สวัสดีมิตรรักทุกทุกท่านนะครับผมพี่น้องเฮาเบิร์ดสุภูทุกคนนะครับ บ่ว่าสิเป็นทาง พี่น้องแฟนเพจนะครับผมหรือว่าพี่น้องทาง YouTube นะครับก็ขอสวัสดีมายังตรงนี้ ตักแล้วพอดีดู ฝนตกลงมาครับเนี่ย เละจนไม่มีหมองสิเละบัดนี้ อันนี้ก็เขาแบบแล้วครับเดี๋ยวมาแรงเทปูน เฝ้าเฮ็ดเฝ้าเทครับสองบอครับ เออ เป็นยังไงเนาะมาเละคักแต่เนาะ ไปไหนเฮ้ย เฮ้ยไปไหน ไม่รู้เรื่อง ถามลุงน้องลุงน้องก็บ่ฮู้เรื่อง ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ พี่น้องว่ามันเป็นจะได้กินข้าวไหม้น้ำหมูเปล่า เฮ็ดงานตากฝนมาสองมือครับนี่ หลังคาก็มีพัสมีแล้วนี่ ทำแล้วอ่ะ
ผู้ไหล
ขี้มูกย่อยขี้ไอเสียเปลือก ขี้มูกย่อยหลายจนเสียเปียกว่าล่ะ ว่าแม่นเป็นโควิดติดแล้วนาย ฮะ
ผู้วิจาร
โควิดจริงป่ะ <laughs> โอ้ยลูกเมียสิหูบ่เนาะหำเอ้ยทั้งบ้านเนี่ย ฮะ ผัวป่วยผัวไข้จังซี่ลูกเมียสิหูบ่ละแลง พี ซี สามสิบ โคมัตสึ ผมว่าขั้นตำนี้กัน ถ้ามีจะขั้นหนึ่งก็สิโอเคเลยครับเนี่ย เพราะได้หาอยู่หากินอยู่นี่ ก็ต้องเอาขั้นใหญ่ขั้นโตหรอกครับผมว่าเอาซ้ำนี่ก็ น่าสิโอเคละ ถ้ามีกำลังทรัพย์กำลังทุนซื้อนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเฮ็ดได้เบิดกูอย่างไหมเฮ็ดได้ซ้ำๆกันซูซี่กับรถใหญ่ไปละครับเนี่ย เพราะว่าจะเป็นซ่องแคบๆหลืบน้อยๆหลุมน้อยหลุมใหญ่เขาลงเฮ็ดได้เบิด รถใหญ่เราลงบ่ได้นะครับคอมอันนี้นี่แต่ว่าเกินโตอีหลีนี่เอาได้ครับเนี่ย เรื่องการเรื่องงาน